ไม่ได้ขึ้นตัวบ้านใช่ไหมยาย แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นตัวบ้านใช่ไหม บอก
มันลดลง
อ๋อ
ขึ้นลดลงแล้วล่างหมู่บ้านนี่แหละ
อ๋อ ขึ้นไปถึงตัวบ้านอยู่ โอ้ยบ้านหลังนี้ยังท่วมอยู่เลย บรรยากาศยามเช้าค่ะนะ ดูน้ำท่วมค่ะ บ้านต้น อำเภอพะยืน ยายบอกว่าเพิ่งลดได้2 วัน มันต่ำน่ะเนาะค่ะเนาะ มันต่ำ <laughs> ไม่น่าเลยเนาะ โอ้ น้ำเยอะขนาดนี้เลย น้ำท่วมนะจุดนี้น้ำท่วมนะคะ ที่ณจุดนี้ที่น้ำท่วมนะคะ บรรยากาศยามเช้า ที่บ้านต้น บ้านต้น อำเภอพะยืน นี่แหละค่ะ เอากันไว้ อย่ามันมาอีกบ่
บ่ครับสิตากกระสอบครับ
อ๋อ
เที่ยวออก
ขออนุญาตฮะโอ้ยาย โอ้โห บรรยากาศยามเช้าค่ะนี่ค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมที่บ้านต้นแล้วค่ะอำเภอพะยืน ว่าหันว่าอุ๊ยอย่านะคะ อย่ากัดนะคะ ว่าหันท่วมถึงนี่บ่บ่อ๋อว้าดท่วมขนาดนั้นเลยน่ะป้าดอ๋อก็ยังดีเนาะก็ยังดีว่ามันไม่ได้เขาในตัวบ้านเขาเนาะป้าดท่วมทุกปี
เพราะทุกปีนี่2 ปี
ท่วมจนต้นบักฮุ่งตาย <laughs> เสียใจด้วยนะคะ ต้นมะละกอน่ะนะ <laughs> โอ้ยถือว่ามันก็ต่ำได้บางนี้เนาะไม่น่าเลย
อุบลนักก็ครับอุบล
คะ
อุบลนักก็ครับอุบล
เออ แต่ว่าอุบลนี่โอ้โหหลังคานี่ท่วมปิดเลย นี่นะคะสถานการณ์น้ำท่วมที่บ้านต้นนะคะอำเภอพะยืนนะคะ โอ้โห ดูสิคะเนี่ย จะเป็นเดือนไหมเนี่ยท่วมอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะถ้าข้างใต้ล่ะเป็นเดือนค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตรงบ้านนี่ก็บกลงไป
อ๋อ
ตรงบ้านนี่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์กับเบิดแล้วจ้ะแต่ว่าตรงข้างหน้าเนี่ยข้างลุมเป็นเดือน
อ๋อ
เดือนที่สิหมดเบิด
ได้ไหมตา ได้ยี่บ่ค่ะป่า
ได้อยู่
อ๋อ นี่ค่ะ ดู บ้านท่วมค่ะเบิ้งสถานการณ์บ้านท่วม สถานการณ์บ้านต้นอำเภอพะยืนเนาะ ท่วมจนฮับ เนี่ยน่ะปลาซิว
ปลาซิวอ้าว
ปลาซิวอ้าว โอ้ตาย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  โอ้เบิ่งในค่ะ พี่น้อง ชาวบ้านเดือดร้อน ได้ของอหย่างน้ำเพิ่นบ่ค่ะ
บ่ทันได้หยังจักแนวครับ
ได้จังแนวจ้ะ
เลอ
มีแต่เทศบาลซอยอันเขา
เทศบาลเขาจะเอาเขามา
เพิ่นก็เอาของมาแจกค่ะ
อ๋อ อ๋อ
หาจากบ้านมาให้อยู่จ้ะ
อ๋อ เทศบาลยังดีเนาะ
จ้ะเทศบาลซอยอยู่จ้ะ
อ๋อ ตรงเนี้ยท่วมอยู่เป็นเดือนพะนะ แต่เทศบาลยังทำให้ทุกวัน
ค่ะเพิ่นให้ค่ะแต่ก็เว้นค่ะค่ะเขาเที่ยง
ให้มื้อเดียว
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ากับมีเพิ่นว่าอยู่ดอกว่าบริจาคแต่ว่าอยากเป็นส่วนกลางจ้ะ
อ๋อ
เทศบาลนี่จัดสรรให้
อืม ตาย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  ไปใส่ยาย
เป็นหนูก็สิมาหนึ่ง
อ๋อ <laughs> นี่บ่ค่ะบ้านหลังนี่บ่ค่ะ
หลังบุญอันอายุพี่น้องคนไปกรุงเทพได้มาอยู่
อ๋อ ตายแล้วดูเถอะคะเนี่ย ดูชาวบ้านนะคะเนี่ย สถานการณ์น้ำท่วมบ้านต้นอำเภอพะยืนนะคะ โอ้แต่เป็นท่วมข้างในพร้อมเลยเนาะ
จ้ะไกลๆเลยต้องท่วมข้างในค่ะ
ก็ยังดีอยู่ว่าเออ ถ้าท่วมข้างในแล้วโอ้โหสองชั้นเดียวนี่มันก็ โอ้ย
ปีกานี่ก็ไปนอนที่เทศบาลคนละจ้ะ
อยู่บ้านคือกันอยู่บ้านก็ดีว่ามันบ่ท่วมตัวบ้าน แต่ว่ามันท่วมแค่ข้างนอกแบบนี้แหละ แต่ไม่ได้เข้าตัวบ้านพอดี แต่มันจะลดไว้
อันนี้คือว่ารถเร็วอยู่จ้ะ
อ๋อ
3 4 5 มื้อ5 มื้อรถหรอจ้ะ แต่ว่าพุทธเพิ่นนักข้างใต้เพิ่นก็ หลายจ้ะซุมอยู่เพิ่นอยู่อั่นบ้านอยู่อั่นทางฝั่งถนนฝั่งแก้วมันสิก็หลาย
ทั้งฟังทั้งไอ้เข้าบ้านพุ่นน่ะว่าติ
จ้า
ทางนั้นก็สิหนักแน่
จ้าตีนบ้านทางผีมันสิล่ำมันต่ำกว่า นักมันสิหนักกว่าแต่ทางไปทางพุ่น
โอ้ โอ้ตายละ
เพิ่นพุ่นนะคะบ้านมันสิต่ำทางพุ่นแล้วมันสิสูงมาแล้วสิ
อ๋อ
ทางพุ่นน่ะปีกายหอชั้นสองพุ่นจ้ะ
บาดโถ
ปีทางใต้อั่นหอชั้นสองแต่ว่าบ้านหนูนี่เขาแต่ข้างใน
อ๋อ มันเป็นบางจุด ที่หนักที่หนัก
จ้า เป็นบางจุดเพราะว่าบ้านมันเป็นแบบเนิ่นๆขึ้นมา
มันเป็นเนิน
ค่ะ
แต่ว่ามัน หนักจั่งใดมันก็บ่อยากให้ท่วมแล้วแนวนี้
บ่แล้วจ้ะมันเสียเวลา
เสียเวลาเสียเวลาทำมาหากิน
เสียเวลาทำมาหากิน
แม่นค่ะ
อยากลำบากกับของน้ำ
แม่นนั่นล่ะสำคัญน่ะที่สุดเลย
มองสำคัญก็คือของน้ำ
สำคัญคือห้องน้ำที่สำคัญน่ะ
เขาของน้ำผู้อื่นเขาก็คือของน้ำเจ้าของ
บ่แหล้ว อันนี้ก็เข้าได้อยู่บ่หรือว่าบ่ได้
เขาได้แล้วค่ะมันบุกลงไปเขาได้แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าขึ้นที่แรกเขาก็ได้แล้วจ้ะ
ท่วมปีทุกมันก็ โอ้ ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติค่ะกับเป็นบ่สุคนตามมันเกาะ
ธรรมชาติน้ำมันธรรมชาติของ ภัยธรรมชาติ สิไปโทษไผก็บ่ได้เดะนี่ภัยธรรมชาตินี่
ก็ได้ดอก
ของแบบนี้
เรื่องธรรมชาติ
<laughs> ตายตายดูค่ะดูค่ะพี่น้องจ๋า ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดชมช่องยายนุชคนตัวเล็กด้วยนะคะ
มีอะไรซื้อละ มีไปแบบนี้
ดูค่ะดูค่ะบรรยากาศ
มีอะไรได้กินแล้ว ทีนี้เขาก็เหลือเขาจะมานี่
จะมีปิงไหมเนี่ย
บ่จ้ะพี่น้อง
<laughs> มีปิงไหม ขอลงก่อนนะคะ ฝากเบิ่งในเด้อพี่น้องจ๋า ไปละ
ช่องไหนครับ
ฮะ